ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่ยี่สิบจากพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายอปทานขัตติยกัญญาวรรคที่สี่อภิรูปนันทาเถรีอปทานที่หก อภิรูปนันทาเถรีอปทานที่หก บุพจริยา ของพระอภิรูปนันทาเถรี เชิงอัดพระเถรีรูปนี้อัตถกถาเถรีคาถาเรียกนามท่านว่าอภิรูปนันทาเถรีเหมือนกันอ้างถึงอปทานที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเป็นคนละรูปกับพระนันทาเถรีอปทานที่หนึ่งร้อยหกสิบห้า ข้อหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดแต่กัปนี้พระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีผู้เป็นผู้นำของโลกมีพระเนตรงามมีพระจักษุในธรรมทั้งปวงเสด็จอุบัติขึ้นแล้วครั้งนั้นหม่อมฉันเกิดในตระกูลใหญ่ที่มั่งคั่งรุ่งเรืองในกรุงพันธุมดีเป็นหญิงมีรูปงามน่าพึงใจและเป็นที่บูชาของหมู่ชน ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีผู้มีความเพียรมากผู้เป็นผู้นำของโลกฟังธรรมะแล้วถึงพระองค์ผู้เป็นผู้นำของนรชนเป็นสรณะหม่อมฉันสำรวมอยู่ในศีลเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีพระคุณสูงสุดกว่านรชนพระองค์นั้นปรินิพพานแล้วหม่อมฉันได้เอาฉัตรทองบูชาไว้ณเบื้องบนแห่งพระสถูปที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุหม่อมฉันเป็นผู้สละได้ขาดแล้วมีศีลจนตลอดชีวิตเคลื่อนจากอัตภาพนั้นละร่างมนุษย์แล้วได้ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครั้งนั้นหม่อมฉันครอบงำเทพธิดาทั้งหมดด้วยฐานะสิบประการคือด้วยรูปเสียงกลิ่นรสและโผฏฐัพพะ อายุวรรณะสุขยศและความเป็นอธิบดีรุ่งโรจน์อยู่ในภพสุดท้ายนี้หม่อมฉันเกิดในกรุงกบิลพัสเป็นธิดาของเจ้าสักยะพระนามว่าเขมกะมีนามปรากฏว่านันทาหมู่ชนกล่าวว่าหม่อมฉันเป็นผู้หนึ่งซึ่งมีความถึงพร้อมด้วยรูปงามน่าชม เมื่อหม่อมฉันเติบโตเป็นสาวเป็นคนฉลาดในการตกแต่งรูปร่างและผิวพรรณ จึงเกิดวิวาทขึ้นในระหว่างเจ้าศากยะเพราะตัวหม่อมฉันครั้งนั้นพระบิดาของหม่อมฉันกล่าวว่าพวกเจ้าศากยะอย่าฉิบหายเสียเลยถึงให้หม่อมฉันบวช ครั้นหม่อมฉันบวชแล้วได้ฟังพระตถาคตผู้สูงสุดกว่านรชนทรงติรูปจึงไม่เข้าไปเฝ้าเพราะหม่อมฉันหลงไหลในรูป หม่อมฉันกลัวจะพบพระพุทธเจ้าจึงไม่ไปรับโอวาทครั้งนั้นพระชินเจ้าทรงให้ดิฉันเข้าไปสู่สำนักของพระองค์ด้วยอุบายพระองค์ผู้ฉลาดในอุบายทรงเนรมิตหญิงสามคนขึ้นด้วยฤทธิ์คือหญิงสาวสวยเหมือนเทพอัปสรหญิงแก่และหญิงตายแล้วหม่อมฉันเห็นหญิงทั้งสามแล้วมีความสลดใจไม่ยินดีในซากศพหญิงที่ตายแล้วมีความเบื่อหน่ายในภพ ยืนเฉยอยู่ขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นผู้นำของโลกตรัสกับหม่อมฉันว่านันทาจงดูร่างกายที่ทุรนทุรายไม่สะอาดเปื่อยเน่าไหลเข้าไหลออกอยู่ ที่พวกคนพาลปรารถนายิ่งนัก จงอบรมจิตให้เป็นสมาธิมีอารมณ์เดียวด้วยอสุภะเถิดรูปนี้เป็นฉันใด รูปเธอนั้นก็เป็นฉันนั้นรูปเธอนั้นเป็นฉันใดรูปนี้เป็นฉันนั้นเมื่อเธอพิจารณาเห็นรูปนี้อยู่อย่างนี้ไม่เกียจคร้านทั้งกลางคืนกลางวันแต่นั้นก็จะเบื่อหน่ายอยู่ด้วยปัญญาของตน เมื่อหม่อมฉันผู้ไม่ประมาทพิจารณาในร่างกายนี้อยู่โดยแยบคายก็เห็นทั้งภายในภายนอกตามความเป็นจริงเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงเบื่อหน่ายในกายและคลายความกำหนัดในภายในไม่ประมาทไม่เกาะเกี่ยวเป็นผู้สงบเย็นแล้วข้าแต่พระมหามุนีหม่อมฉันเป็นผู้มีความชำนาญในฤทธิ์ในทิพโสตธาตุและในเจโตปริยญาณรู้ปุเพนิวาสญาณและชำระทิพยจักษุแล้วมีอาสวะทั้งปวงสิ้นไปแล้วบัดนี้ภพใหม่ไม่มีข้าแต่พระมหาวีรเจ้า ญาณในอัฏฐะในธรรมะในนิรุตติและในปฏิภาณของหม่อมฉันเกิดขึ้นในสำนักของพระองค์หม่อมฉันเผากิเลสทั้งหลายแล้วถอนภพขึ้นได้หมดแล้วตัดกิเลสเครื่องผูกดังช้างตัดเชือกแล้วเป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่การที่หม่อมฉันได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดเป็นการมาดีแล้วหนอวิชาสามหม่อมฉันได้บรรลุแล้วโดยลำดับคำสอนของพระพุทธเจ้าหม่อมฉันทำเสร็จแล้วคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกหม่อมฉันทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าหม่อมฉันทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระอภิรูปนันทาภิกษุณีได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล อภิรูปนันทาเถรีอปทานจบ อัตตกาสีเถรีอปทานที่เจ็ด บุพจริยาของพระอัตตกาสีเถรีข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดในภัทรกัปนี้พระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพราหมณ์ ผู้มีพระยศมากประเสริฐกว่าเจ้าลัทธิทั้งหลายเสด็จอุบัติขึ้นแล้วครั้งนั้นหม่อมฉันบวชในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นสำรวมในปาติโมกข์และในอินทรีย์ห้ารู้จักประมาณในอาสนะต่ำ ประกอบความเพียรเครื่องตื่นอยู่บำเพ็ญเพียรอยู่ในครั้งนั้นหม่อมฉันมีความคิดชั่วได้ด่าภิกษุณีผู้ปราศจากอาสวะรูปหนึ่ง ครั้งเดียวว่า นางแพทยาด้วยบาปกรรมนั้นนั้นแลหม่อมฉันต้องหมกไหมอยู่ในนรก ด้วยกรรมที่เหลืออยู่นั้นเองหม่อมฉันจึงเกิดในตระกูลหญิงแพทยาต้องอาศัยชายมากมายเลี้ยงชีพในชาติสุดท้ายหม่อมฉันเกิดในตระกูลเศรษฐีในแคว้นกาสีถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติดุจดังนางเทพอัปสรในเทวโลกด้วยผลแห่งพรหมจรรย์ ประชุมชนเห็นหม่อมฉันงามน่าทัศนาจึงตั้งหม่อมฉันไว้ในฐานะเป็นหญิงแพทยาในกรุงราชคฤห์อันอุดม เพราะผลที่หม่อมฉันด่าภิกษุณี หม่อมฉันได้ฟังพระสัทธรรมที่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐตรัสแล้ว ประกอบกับมีวาสนามาก่อน จึงได้บวชเป็นบรรพชิต แต่เมื่ออยู่ในสำนักพระชินเจ้า เพื่อจะอุปสมบท พบพวกนักเลงดักอยู่ที่หนทาง จึงได้อุปสมบทโดยทูต กรรมทุกอย่างทั้งบุญและบาปหมดสิ้นไปแล้ว ข้ามพ้นสงสารทั้งปวงแล้ว และความเป็นหญิงแพทยาก็สิ้นไปแล้ว ข้าแต่พระมหามุนี หม่อมฉันเป็นผู้มีความชำนาญในฤทธิ์ในทิพโสตธาตุและในเจโตปริยญาณ รู้ปุเพนิวาสญาณ และชำระทิพยจักษุแล้ว มีอาสวะทั้งปวงสิ้นไปแล้ว บัดนี้พบใหม่ไม่มี ข้าแต่พระมหาวีระเจ้า ญาณในอัฏฐะ ในธรรมะ ในนิรุตติ และในปฏิภาณ เกิดขึ้นในสำนักของพระองค์ หม่อมฉันเผากิเลสทั้งหลายแล้ว ถอนภพขึ้นได้หมดแล้ว ตัดกิเลส เครื่องผูกดังช้างตัดเชือกแล้ว เป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่ การที่หม่อมฉันได้มา ในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด เป็นการมาดีแล้วหนอ วิชาสาม หม่อมฉันได้บรรลุแล้ว โดยลำดับ คำสอนของพระพุทธเจ้า หม่อมฉันทำเสร็จแล้ว คุณวิเศษเหล่านี้ คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก หม่อมฉันทำให้แจ้งแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า หม่อมฉันทำเสร็จแล้ว ทราบว่าท่านพระอัตตกาสีภิกษุณี ได้กล่าวคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉะนี้แล อัตตกาสีเถรีอปทาน จบ ปุณณิกาเถรีอปทานที่แปด บุพพจริยาของพระปุณณิกาเถรี ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หม่อมฉันบวชเป็นภิกษุณี ในศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าวิปัสสี พระนามว่าสิขี พระนามว่าเวสสภู พระนามว่ากะกุสันทะ พระนามว่าโกนาคมนะ ผู้คงที่ และพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ หม่อมฉันเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล มีปัญญารักษาตน สำรวมอินทรีย์ เป็นพหูสูตรทรงธรรม สอบถามอัตถะแห่งธรรมะ ศึกษาธรรมะแล้ว สดับธรรม เป็นผู้นั่งไกล แสดงคำสอนของพระชินเจ้า ในท่ามกลางประชุมชน มีศีลเป็นที่รัก แต่ดูหมิ่นภิกษุณีอื่น เพราะความเป็นพหูสูตรนั้น ในภพสุดท้ายนี้ หม่อมฉันเกิดในเรือนแห่งนางกุมภทาสีของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ในกรุงสาวัตถีอันอุดม หม่อมฉันไปตักน้ำ ได้เห็นโสตถิยพราหมณ์ หนาวสั่นอยู่กลางน้ำ ครั้นเห็นแล้วได้กล่าวดังนี้ว่า ดิฉันกลัวถูกนายลงโทษ และกลัวถูกด่าด้วยวาจา จึงต้องมาตักน้ำและลงน้ำทุกเวลา พราหมณ์ท่านเล่ากลัวอะไร จึงลงน้ำตลอดเวลา มีตัวสั่นเทา ทนสู้ความหนาวอันร้ายกาจ พราหมณ์กล่าวว่า นางปุณณิกาผู้เจริญ ทั้งๆที่รู้ยังมาถาม เราทำกุศลกรรม กำจัดบาปกรรมอยู่นะสิ หม่อมฉันถามว่า บุคคลใดเป็นผู้ใหญ่ก็ตาม เป็นเด็กก็ตาม ทำบาปกรรม บุคคลนั้นย่อมพ้นจากบาปกรรมได้ เพราะการอาบน้ำกระนั้นหรือ เมื่อพราหมณ์นั้นขึ้นจากน้ำมา หม่อมฉันได้บอกบทอันประกอบด้วยเหตุผล พราหมณ์ได้ฟังธรรมบทนั้นแล้ว มีความสลดใจ บวชแล้วได้เป็นพระอรหันต์ หม่อมฉันเกิดในเรือนทาสครบคนที่หนึ่งร้อย นายเหล่านั้นจึงตั้งชื่อให้หม่อมฉันว่าปุณณา แล้วปลดหม่อมฉันให้เป็นไทย ต่อจากนั้น หม่อมฉันขออนุญาตท่านเศรษฐีออกบวชเป็นบรรพชิต เวลาไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหันต์ ข้าแต่พระมหามุนี หม่อมฉันเป็นผู้มีความชำนาญในฤทธิ์ ในทิพโสตธาตุและในเจโตปริยญาณ รู้ปุเพนิวาสญาณ และชำระทิพยจักษุแล้ว มีอาสวะทั้งปวงสิ้นไปแล้ว บัดนี้พบใหม่ไม่มี ญาณในอัฏฐะในธรรมะในนิรุตติและในปฏิภาณของหม่อมฉันปราศจากมลทินบริสุทธิ์เพราะอำนาจพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด หม่อมฉันมีปัญญามากเพราะการเจริญภาวนามีสุตตะเพราะสุตตะเกิดในตระกูลต่ำเพราะมานะแต่กุศลกรรมมิได้วิบัติไปด้วยหม่อมฉันเผากิเลสทั้งหลายแล้วถอนภพขึ้นได้หมดแล้วตัดกิเลสเครื่องผูกดังช้างตัดเชือกแล้วเป็นผู้ไม่มีอาสวะโย การที่หม่อมฉันได้มา ในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดเป็นการมาดีแล้วหนอวิชาสามหม่อมฉันได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสอนของพระพุทธเจ้าหม่อมฉันทำเสร็จแล้วคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกหม่อมฉันทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าหม่อมฉันทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระปุณณิกาภิกษุณีได้กล่าวคาถาเหล่านั้นด้วยประการฉนี้แล ปุณณิกาเถรีอปทานจบอัมพาปารีเถรีอปทานที่เก้าบุพพจริยาของพระอัมพาปารีเถรีข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหม่อมฉันเกิดในตระกูลกษัตริย์เป็นภักขินีของพระมหามุนีพระนามว่าผุสสะผู้มีพระรัศมีงามรุ่งเรืองดั่งมาลัยประดับศีรษะ หม่อมฉันได้ฟังธรรมของพระองค์แล้วมีจิตเลื่อมใส ถวายมหาทานแล้วปรารถนาซึ่งรูปสมบัติ ในกัปที่สามสิบเอ็ดแต่กัปนี้พระชินเจ้าพระนามว่าสิกขีผู้เป็นผู้นำชั้นเลิศของโลกทรงส่องโลกให้สว่างทรงเป็นที่พึ่งของสามโลกเสด็จอุบัติขึ้นแล้วครั้งนั้นหม่อมฉันเกิดในตระกูลพราหมณ์ในกรุงอรุณวดีอันน่ารื่นรม โกรธขึ้นมาจึงด่าภิกษุณีองค์หนึ่งผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วว่าท่านเป็นหญิงแพทยาประพฤติอนาจารประทุษร้ายศาสนาของพระชินเจ้า ครั้นด่าอย่างนี้แล้ว เพราะกรรมชั่วนั้น หม่อมฉันต้องตกนรกอันร้ายกาจ เต็มไปด้วยทุกข์อันใหญ่หลวง เคลื่อนจากนรกนั้นแล้ว มาเกิดในหมู่มนุษย์ ต้องพบความเดือดร้อนประจำ มีธรรมะลามกเป็นเหตุให้เดือดร้อน ครองความเป็นหญิงแพทยาอยู่ถึงหนึ่งหมื่นชาติ ก็ยังไม่พ้นจากบาปกรรมนั้น เปรียบเหมือนคนกลืนกิน ยาพิษอันร้ายแรง หม่อมฉันได้บวชเป็นภิกษุณี มีเพศประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้า พระนามว่ากัสสปะ ด้วยผลแห่งกรรมนั้น ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อมาถึงภพสุดท้าย หม่อมฉันเกิดเป็นโอปปาติกะ ที่ระหว่างกิ่งมะม่วง ด้วยเหตุนั้นจึงมีชื่อว่าอัมพาปาลี ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลัน ในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ